変身。
พัดลมระบายความร้อน Flydigi B6X หลังจากที่เรารีวิวพัดลมระบายความร้อน Flydigi B6 กันไปแล้ว ก็ถึงคิวของรุ่น Flydigi B6X กันบ้างนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับพัดลมจะเป็นแบบทรงกลม ภาพรวมเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจากรุ่นเดิมเลยนะครับ ทั้งดีไซน์ภายนอกดูเรียบๆสวยในแบบ clean ๆแล้วก็อัพสเปคดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับผม โอเคถ้าคุณพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ข้างในกล่องเนี่ยก็มีตัวพัดลม B6X พร้อมสายชาร์จ Data หัว Type C ยาว 1 เมตร แล้วก็มีฟิล์มกันรอย บวกกับแผ่นแม่เหล็กมาให้ด้วยใช้ทำอะไร คุณต้องดูคลิปให้จบนะครับ มาดูกันภายนอกนะครับ ตัวพัดลมเป็นแบบวงกลม มีพื้นที่แผงความเย็นขนาด 36 คูณ 36 มิลลิเมตรเท่ากันกับตัว B6 เลยนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบรุ่น B6 ที่เป็นแบบรังผึ้งพร้อมกับโลโก้ Flydigi ที่ดูสวยลงตัวแบบ clean ๆมาพร้อมกับปุ่มเปิดปิดแบบ Push Start เพียงแค่กดลงไป มีน้ำหนักเพียง 93 กรัมเท่านั้น รองรับการใช้งาน MagSafe ของ iPhone ได้เลย หรือเคสแบบ MagSafe ก็ได้เช่นกันครับ แต่ถ้าหากว่าใครไม่มี MagSafe เขาก็จะมีแผ่นแม่เหล็กมาไว้ติดที่หลังโทรศัพท์หรือเคสได้เลยนะครับ พร้อมกับฟิล์มกันรอย 2 แผ่นสำหรับติดตั้งแม่เหล็กลงไป ใครจะไปใช้กับ Nintendo Switch ก็ใช้ได้เช่นกันครับผม แล้วมันต่างกับ B6 ยังไงล่ะครับ ด้วยความที่รุ่น B6X ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบทรงกลมทำให้ประหยัดพื้นที่เมื่อนำไปติดตั้งบนโทรศัพท์ไม่เกะกะในขณะที่เราเล่นเกม และด้วยที่มันเป็นแบบแม่เหล็กเนี่ยก็สามารถที่จะหันสายชาร์จเองได้เลยนะครับ ว่าถนัดมุมไหน ไม่ว่าจะข้างบนข้างล่าง ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ มาถึงกับแอปพลิเคชันที่รองรับนะครับผมกับการเชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกับตัว B6 เลยนะครับ ที่รองรับแอปพลิเคชัน Flydigi Game Center บน iOS และ Android เช่นเดิมครับ ก่อนใช้งานเนี่ยใครขึ้นอัพเฟิร์มแวร์ก็ให้กดอัพได้เลยนะครับ ด้านแอปเนี่ยก็มีให้เลือกใช้งานแบบ Smart Control หรือ Fix Power ที่คงระบบ Overclocking Cooling เพิ่มขึ้นจากเดิม 18 วัตต์เป็น 20 วัตต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยใครใช้โหมด Fix Power ต้องหาอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟ 20 วัตต์ขึ้นไป ก็สามารถใช้งานโหมดเย็นได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ หรือจะใช้ใน Smart Control กับหัวชาร์จทั่วๆไปก็ได้เช่นกันครับ ในโหมดนี้เนี่ยก็เย็นมากๆเลยนะครับ เสียงพัดลมเองก็ปรับได้ 3 ระดับ เลือกในแบบ Silent ดังเพียง 37 เดซิเบล ซึ่งเบามากๆ ไม่รบกวนขณะเล่นเกมเลยนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยที่ต่างจากรุ่น B6 ก็คือ Light Mode ที่เป็นแบบ Full Color RGB เต็มระบบครับอ๋อ RGB มาแล้วสำหรับ B6X นะครับ ปรับ wave ได้หลายรูปแบบแล้วก็ระบบ Protect System เนี่ยที่ตัดความเย็นเมื่อความเย็นถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ หายห่วงเมื่อใช้งานทำให้เล่นเกมได้ลื่นๆเลยแหละครับ ทีนี้เราลองเอามาเทียบกับ B5 กันสักหน่อยนะครับ มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ นอกจาก body แล้วนะครับ แผงความเย็นที่ใหญ่ขึ้นจาก 30คูณ30มิลลิเมตรเป็น 36คูณ36มิลลิเมตร ปุ่มจากเดิมนะครับเป็นแบบสวิตช์เลื่อนนะครับ ตอนนี้อัปเกรดมาเป็นแบบ Push Start น้ำหนักที่เพิ่มจากเดิมเล็กน้อยนะครับ จาก 78 กรัมเป็น 93 กรัมครับผม ฟังก์ชันใหม่ที่มีให้มาเพิ่มนั่นก็คือในรุ่นเก่าไม่มีให้เพิ่มวัตต์จาก 18 วัตต์ ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 20 วัตต์ได้แล้ว ใส่ระบบ Protect System ที่ตัดความเย็นเมื่อความเย็นถึงจุดจุดนิ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยควบคุมความเย็นให้เหมาะสมขณะใช้งานนั่นเอง แล้วก็ไฟ RGB แบบ Full Color เต็มระบบจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวนะครับ ข้อดีของพัดลมระบายความร้อนนะครับ จะช่วยในเรื่องของการลดอุณหภูมิโทรศัพท์ได้ราวๆบวกลบ 5 องศา ลดปัญหาอาการแหลกหน่วง FPS ตกขณะเล่นเกมนะครับ แล้วก็ยังทำให้โทรศัพท์ของคุณไม่ร้อนจนเกินไป ซึ่งถ้าปล่อยให้โทรศัพท์ร้อนมากๆเนี่ยก็ส่งผลให้ฮาร์ดแวร์ต่างๆ เสื่อมสภาพได้ไวขึ้นนั่นเองครับ พัดลมระบายความร้อนมือถือเนี่ยจึงเหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมสมาร์ทโฟนนานๆ ก็คุณควรจะมีเก็บเอาไว้นะครับ โอเคครับ เรามาสรุปกันคร่าวๆนะครับผมสำหรับ B6X นะครับ สเปคเรียกได้ว่าอัปเกรดดีขึ้นทุกด้านจากรุ่นเดิม แล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่เยอะกว่าในรุ่น B6 ด้วย หากใครสนใจนะครับ พัดลม Flydigi B6 และพัดลม Flydigi B6X คุณสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือตัวแทนของเรานะครับ ใครหาตัวจับพัดลมผมแนะนำตัวนี้เลย B6 ส่วนใครที่ใช้แบบ MagSafe แม่เหล็ก ก็แนะนำ Flydigi B6X และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าหากท่านชอบใจสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ